ดีค่ะ SCR ราชาแร็คหลังคานะคะ วันนี้นะคะพามาดูนะคะแร็คหลังคานะคะ VIOS นะคะ อันนี้เป็น VIOS ตัวแรกนะคะ ลูกค้าเลือกตัวถาดสีบรอนซ์นะคะ เลือกทรง อาร์ อาร์ ศูนย์ สาม สีบรอนซ์นะคะ คันนี้นะคะ ขนาดเมตรคูณเมตรสามสิบ ซีเอ็ม นะคะนี่เดี๋ยวให้ดูด้านบนนะคะ หนาแข็งแรงกันเลยนะคะอ่าและทีนี้ของเรานะคะก็ได้เลือกคานขวางทรง อาร์ บี ศูนย์ หนึ่ง สีบรอนซ์ให้ลูกค้านะคะ โดยการติดตั้งของเราจะพิเศษมากนะคะ กระถาดตัวนี้ ใส่ยางด้านบนให้นะคะ แล้วก็มีการใช้สาแหลกนะคะ ในการติดตั้งนะคะ เวลาลูกค้าเอาตัวถาดออกใช่ไหมคะอ่าก็จะเหลือเป็นชุดคานขวางที่มียางด้านบนนะคะ สามารถนำไปวางเต็นท์วางของวาง อะไรต่างๆ นานาได้เลยนะคะ สวยมากๆ เห็นไหมคะ โอ้โห มันลงตัวไปหมดเลยค่ะนี่ เห็นไหมคะ สวยงามมากอ่าพอทุกอย่างมันตรงรุ่นใช่ไหมคะ มันติดออกมายังไงก็สวยนะคะ เหมือนที่แจ้งไปนะคะ ขอให้มันตรงรุ่นค่ะ ติดออกมายังไงก็สวยนะคะ เห็นไหมคะ นี่สวยมาก สวยหนาแข็งแรงตรงรุ่นเลยนะคะ อ่า เห็นไหมคะ สวยงามมาก เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สวยจริงๆ สวยเลยแหละ อ่า ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามได้ที่ SCR ราชาแร็คหลังคานะคะ เรามีบริการจัดส่งถึงที่ทั่วประเทศนะคะ หรือจะสอบถามได้ที่ตัวแทนจำหน่าย SCR ทั่วประเทศเลยนะคะ เดี๋ยวมีอะไรเรามาจะอัปเดตให้ชมกันอีก สวยมากค่ะ คันนี้สวยจริงๆ สวยมาก ประทับใจมากค่ะ สวยจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ